ไผมาว่า รับ ไอ้เลยขออีปลัดเอาน้องเอา เร็วเร็วไผมาน่ะ ขอจับเด้อ
ยู อา โอซา โ
สบายดีพี่น้อง คือมาไปโรงเรียน
มื้อนี้วันเสาร์
วันเสาร์บ่คือบ้านข่อยคือเขาเข้าอยู่
บ่ได้เข้า ดู
ปิดบ่ปิดบ่
อย่าพลาดอย่าพลาด
มีข้าวบ่
อืม
เติร์ดมากพี่น้อง
ปิดบ่ปิดบ่
อย่าพลาด มินตา ตอนเช้า อยากมาน้อยอยู่เด้ ตอนเช้าลูก อันนั้นว่ะ
ปิดแล้ว
อามินมาลูกอามินมา ปิดรถปิดรถรถ อามินมา
ใช่มาพี่น้องรับมานำทางมาขึ้นเปเพราะว่าตื่น
เอาคนมาถือหัวคน
หาตาลูก เขาพาไปใส่หมอสิวะ
โอ้ย ยันบ่นอนอยู่เด้อ
หนูรับอยู่เด้ แมวแมวคันคิ้วเลย
สิรับอยู่บ่
อืม อืม เดี๋ยวบ่ได้เยอะ ป้ากระลาป้าว่ากลัว นั่งนี่กลัว
ร้อยไปเอาคากล้องมาเลยเด้อ
ไม่ใช่นะ
แต่เกิดไพ่น่ะ เปิดเพลงของเราสิ น้องเติ้ลมาพี่น้องได้ยังมาให้เอื้อยเนาะนี่เนาะ
ร้อยกินจะมาหุงนี่ร้อย
ได้มาคุงกับอิหยังเนาะ เติ้ลหน่อยมาหาเอื้อยมิน
มันขนม โอ้ย นี่
รับถึงแล้ว วางได้รับนะ
วางเตียงทาง วางเตียงตอนหลับ
เสือเผือกปะกะ
เอ้ นี่มันขอหานาทีแท้ หลับไปหานาทีแท้ อืมแกเขาตั้งใช่ปะ
อืมสิบซื้อใหม่ซะบ่
คนยัง
ยาวสองเมตร
อืม
แกะหน่อไม้อีกก่อนพี่น้องเลย
อืมยังหก
หาหน่อไม้มา นี่นี่ พอสิมันไม่ใช่
เดี๋ยวปกติเลย
เร็วเร็ว อ่ะโดย บ่นอนซ้ำพี่น้อง หญ้าบ่เห็น
อ้าย น้ำเอ้ย
ฮะ
น้ำเอ้ย
หัว เห็นผู้สาวพาจากไห้ได้อเพิ่น
เออ มันยันหัวงอกกูดิบ่กูบ่ได้ย่อมใช่
เดี๋ยวให้
อิหยังลูกอิหยัง
เบิ่งไปเฮิงละหาย
คือว่า บื้น
เบิ่งแต่เว้น
ใส่
หนี้
ตั้งเทื่อยิ้มนะ
พี่พี่พี่
เป็นหยังคือบื้นหนี้
ไปหาพระดาปะ ไป
บื้น
บ่ได้จ้ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไปพี่เฮ้ย ฮะ
เป็นไม่ใหญ่ไปบื้นหนี้คือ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 
เอื้อบนเมื่อหาสองมือ ฮะ เอมินนี่
ใจสุดสองสองพอดี
โหโหโห แต่ต้องตีนอีกโอ้ย หมาเอ้ย
โอ้ย นอนอย่างเดียว
เพื่อนเลยได้
เป็นมาเพิ่งดี
กินเยอะมาคงสุกนี่หน่อย
ไปกินบ่
กิน
มาลงสร้าง ลงสร้างเขา เอาลงสร้างเขาได้เหรอ
แก้บ่สุก
ลงสร้างเขาได้นี่นั่น เอาลงสร้างเขาได้นี่นั่น
สองนาที
ลงสร้างเขานะได้ได้ยังได้
ยิ้มได้ไหมยิ้มได้ไหม
ได้ยังเนาะ
เพิ่นบ่ได้ยิ้มเด้อ
จ้าเอ คือตื่นไว้แท้ ฮะ
<laughs>
จ้าเอ ห่วยเฮ้ย
หนาบูเท่
โอ้โหโอ้โหคือหน้าบูดแท้เนี่ย
<laughs> หนาบูด
ฮะ
มันจะไปไหน
หนาบูดประตูดมา <laughs> หนาบูดประตูดมา
มันจะไปไหน โอ้โหอยากลง
จ้ะ
ตีนเขา
แม่นว่าไปเนี่ย
ให้เขามาแทนทำไมพี่น้องเอ้ยหนากับพันละ
อีหยังติดขาเนาะเนาะเนาะ
มีอาเป้ โอ้ยไม่จ้างมาแต่ใจเลยก็มีหมดเนี่ย
<laughs> ย่างอยู่ตรงหน้าบ่
เฮ้ย
น้อยอยากเบิ่งเรียบยาด้วยนะ
อ่ะสุจาดู สุจา สุจาไว้ลูก
ไม่ดีไปลุงไหม แน่มึงอิหยัง เงียบมีหยัง ฮะ
ต่อด้วยซอยจุพี่น้อง หรือเพิ่นสิซอยจุงัวน้อย บ่มีข่อยว่าข่อยว่าห้องยาดอนบ่มีบ่ข่อยว่า
เพราะเออตรงวัดมันมีมาหมด
เฮ็ดหยังโน่น่ะ
ดาบมอนดาบมอน
อบกินเนาะ โน่ถึกเลขแล้วคะแนนนี่เนาะ มาไว้พอสินมาว่า
ให้เขาให้เขาคนบ่มี
ซอยจุงัวน้อยบ่โน่ เออ กำลังไอ้หยังก็เรื่องล่างไอ้หยังก็ เครื่องในมันบ่ ใช้คือปจอยแจ่วมาลุง <laughs> เอาเตามาย่างลุง
มีเคี้ยวมันอันนี้เขาลงตาราง เล็กอย่างของผมนี่ ไอ้โน่ไปซื้อ อัน ไอ้โน่
อืม มาเอา
ไม่ก็ยาได้เสียเจ้า
มันก็ยาและเสียเจ้า
เออแม่น
เสียเจ้าและเมียสัก
อ่าตัวผมย่างเลย
อยากทานกันเด้อ
ย่างยังทาเกลือเป็นนวดกับปิ้งหรือเปล่าเอ้ยจำแจ่วเท่านั้น หุ้ยหารสดีรสดอกยัง จุไหมเนาะ จุสิให้ข้ามละสิบบาทเนี่ย
เนาะมีกอกนี่เนาะ
นี่มือเอาไหม มือเอาไหมอยู่เพื่อนอ่ะเพื่อนโตก็มีบ่อย ย่างบ่แล้วนะ เอาเต้ามาพี่โจมา อ่าเตี่ยได้เคียงหน่อยงามแท้ อือฮึ
เออมันสิได้เลยกินเลย
เอาลงนะอะกับเออ กะแค่กะอย่าใส่ไผ่แห้ง บายบายขอซินมาถ่าย บ่ได้แต่ยังบ่ได้กิน
สิได้
ให้กดเสบกดนัว อิหยังในกระโตกงุมนะใครให้เบิ่งดู อันเดียวกันนี่ เพิ่น มากยังไง
อืม มากแล้ว
อืม ปีงัวน้อย
หนาโพดตัวหนู
ที่อาจจะเฮ็ด หมดเท่านี้บ่ ขามาเดี๋ยวนี้ว่าสิปะ อามินบอกว่าสิ
อามินแล้วบอกให้ลงอามินแล้วบอกให้ลงมา
มาเดี๋ยวนี้กับปุดอน
เอาพันแล้วอุ้ยก็ได้
บ่แล้วก็มาแล้ว
มันบอกคักแล้วว่าสิ
บ่เกี่ยว
แล้วขึ้นไปยัง
มากินพวกมันฮอดนี่ยากไงนี่
ฮ้อนพ่อมันจะแคบเข้ามาลงมา
ขี่รถลงมาคราวเดียวอย่างขึ้นว่าสิ
ขี่รถลงมาจึงกินแล้วจะขึ้นไปหยุดที่ก่อน
อืมขอรับ
จะจะว่าปิ้งยังวะ
ลงมาโลดลงมากินโลด
เดี๋ยวนี้กำลังปิ้งนี่ว่าสิ
กำลังปิ้งอยู่เดี๋ยว
ลงมาเดี๋ยวนี้โลดสิ
มึงมึงสีซอยเขาเนี่ย มึงรับมึง มึงรับมา
คราวเดียวว่าสิ
มึงรับมามึงว่า
ป้า โตพี่สร้างเล่บาทนี่
ตายแล้วบาดนี้มีแต่ความ
ถึงแล้ว
อืมป้าโต
บาทนี่สิความ
ถึงเลยครับ
แก้วความจูนะเด้อบาทนี่เด้อ สบายดีอีกเลย
นั่งวางนั่นละ เอาสิเดี๋ยวก่อน
ไปได้เลยนะ
ดีมันสิความเออนั่น
ห่วย พาชินะอะไรนี่นะ
อืม อืม
นั่น
ในตามในเตี้ย
เออนั่นตายบาดนี้
เสร็จ
ห่วยถอยจ้าเด้อในเตี้ยน่า
เออ นั่น
ในเตี้ยถอยน่า
มันอยากหนาพวกไอ้หนูเลย
นะ
พระวันได้ไหน
นะมันบ่สุก
บ่ได้ได้ลงมาเอา
มาได้แล้วให้ลงมากินสองคนฮะ
เออ เออคนรถจะสิกิน
ว่า
มัน
อืม
คนจ้าว่าสิ
เอาไว้รถเอาไว้ให้เอาดาบสั้นนั่นจะถวยนะเอาไว้ถวยนะ
พี่น้องมาฮอดสำนี้ก็เอาไว้สำนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
บ่ได้เงินหลายแต่สิขอรับเอาเพิ่นแน่เนาะ
ฝากเป็นกำลังใจให้เด้ออยู่ดีมีแห้งเบ้อสุขุสุคน
นี่ยังหลายอยู่
เด้หลายเติบอยู่พอๆกันคลิปหน้าพี่น้อง
บ่พอกันกับสอง
เอาไว้ให้กินเด้อว่าฉัน
สวัสดี
จักหน่อยว่าฉัน
เหลือแต่กระดูก
หนาจนนครไปจอยนะ ไปไปอย่าพาวนจักหน่อยถั่วแก้วความบีความบ่ได้กินช่ำหนึ่ง